อันนี้คันลายไฟแดงเนาะ
วาล์วแม่งรั่วอีก
ฮะ
วาล์วรั่วอีก
อ้าว
ร้อย
ออกมาแล้วเห็นเหรอ
หืม
ออกมาถึงเห็นเหรอ
ไม่เบาไม่อยู่แต่ทีแรกแล้ว
อ๋อ
เบาไม่อยู่แล้วกดไม่ได้นี่ ไอ้เสียรั่ว รถมันฝามันโดนอะไรมาไม่รู้ไง เนี่ย
อันอันนี้เหรอวาล์วไอดีไอเสีย
นี่ไอเสียเนี่ย นะ
อันหลอดก็คือท่อที่ใส่วาล์วลงไปเหรอ
ใช่มัน
ปกติมันไม่โยกเหรอ
มันโยกมันโยกไม่ได้ พอโยกเสร็จวาล์วก็เอียงมันก็วาล์วขยับตัวได้ก็กินนี่ไง บ่าเสียเลย
อ๋อนี่ มันรูนี่นะ
ปกติมันต้องเรียบไหมวะเนี่ยมันเรียบอย่างนี้มันเนี่ยเนี่ยเรียบอย่างนี้ว่ะ เนี่ยเนี่ยเรียบป่ะ
เออ
แต่ดูฝั่งนี้เนี่ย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  เพราะว่าบ่ามันไอ้หลอดมันเสียไง หลอดมันขยับได้อะวาล์ววาล์วมันขึ้นลงขึ้นลงได้มันแกว่งอย่างนี้ได้ไง คือขึ้นปกติต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมมันขึ้นแกว่งอย่างนี้ได้ไง
เออ
แล้วเลยกินนี่ไงเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับคาบูเหรอ
ไม่เกี่ยว
ออกไปที่วาล์วเลยทั้งนั้นนะ
วาล์วอย่างเดียวก็วาล์วรั่วลองแล้ววันนั้นวาล์วรั่วแฟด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 อยู่
เออไม่ได้บอกน้องมันไว้วันนั้น
ก็เพิ่งรู้ไงแกะถึงแกะดูถึงรู้ไง ไม่ใช่ความผิดของเรานะ เนี่ยเนี่ยตึง เนี่ยตึงอย่างเงี้ยปกติ แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้ดิ เนี่ย
ต่างกันเยอะเลย
โอ้คนละเรื่องมันโยกได้เลยไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ตึงใช่ป่ะเนี่ยตึงใช่ป่ะเนี่ยบ่ามาตึงเนี่ยไม่ขยับเลยอ่ะ
เออ
ใส่นี่ปั๊บ เนี่ย
เรียบร้อย
หลอด
ไหนบ้างนะ
เปลี่ยนบาร์นี่ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วแล้วเปลี่ยนหลอดในนี่
อ่า หลอดชิ้นหนึ่ง หลอดข้างใน
หลอดในนี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเวลาแม่ ไม่เสร็จหรอกพรุ่งนี้ หรืออะไรรู้อะไรเสียก็จบพอ ฮะ
เยอะจังว่าคันนี้
อืมรถมันพัง วาล์วขาดมั้งนี่วาล์วขาดมั้ง นี่เคยเจอนะ ฝาเสีย อืม ตายอ่ะ
เออผู้ชายแล้ววัยรุ่นด้วย
แล้วผู้หญิงคนไหนแล้วอ่ะ
เกษียณแล้วมั้งเห็นคุยกับพี่เปียวนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็เสียแล้วแต่ผู้หญิงมาปาดแทนอยู่คนหนึ่งผู้หญิงก็คงมาปาดแทนอยู่
อ๋อป้าคนนั้นเกษียณไม่มาแล้วนะ
อืม โอเค
เป็นไงพี่
นี่ ติดง่ายนะ
จบสวยนะ
จะเสียเยอะหน่อย มันรถเครื่องมันนิ่มหัวดีไป
เนี่ย เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยคันนี้ก็เป็นลูกสูบเปลี่ยนแหวน ขวานเสื้อสูบ โซลาวลิ้น โซเลนโซ่กระเดื่องแคม อะไรวะ อ๋อสเตอร์หน้าก็เปลี่ยนนะเนี่ยสเตอร์หน้าก็เปลี่ยนให้แล้ว ประมาณนี้นะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Thank you everyone for coming to watch. Please like, share, follow to encourage the admin. Thank you.